ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เนื่องในอภิรักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพระชนษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า อาตมภาพ พระพรหมวชิรธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ เจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ขอถวายพระพร ขอพระองค์จงทรง พระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นฉัตรแก้วมงคลชัยของพระสกนิกร ชาวไทย ตลอดไปชั่วกาลนาน ขอถวายพระพร